ตุ้งตุ้งมาแล้ว พูดตรงๆนะว่าวันเนี้ยอยากเห็นมวยรองแบบบ้า เพราะคนเชียร์ เจเคเยอะแหละ
อ่ะมาครับเลือก map กันแล้วครับผมผู้ชมครับมา
กูเชียร์พี่เต๋า ซีจี จี เว้ย
ด้านของเซิร์คครับเลือกแบนอีโคสตาร์ทาวครับผมส่วนทีมน้ำเงินครับคิดโดครับแบนเมืองบนธนาคารใหญ่ครับ
คิดโด
ตึกบรู
ครับ อือฮึ
โฮมโปรกลางเมืองครับและแลบกักศพครับผม
อืม
map ที่ได้นั่นก็คือ
คือ
คือ
ยังยังยังต้องแบนอีกที <laughs> แบนแบนแบบหนึ่ง
น้องว่าวมาแล้วครับโรงงานน้ำมันครับว่าวครับคุณผู้ชมฮะและมาแล้วครับโรงงานน้ำมันเป็น
อ่าแบนท่าเรือล่างไป อืม
map แรกครับ map นี้ครับโอ้โหและไงครับสำหรับช่วง Enchant Equipment ครับช่วงแบน buff ครับคุณผู้ชมฮะและไงครับเหมือนจะแบนไปทางเอ่อกันโหมดครับคุณผู้ชมและอะไรครับว่าว
ครับ เป็นกันโหมดกับอ่าอะไรนะฮะ
มีอะดรีนาลีนนะไอ้มี
Regeneration เออไม่ค่อยได้แบนไม่ค่อยได้แบนในเทมนี้
อา Regeneration อะดรีนาลีนครับแล้วก็เป็นทาง Revive Miracle ครับ Miracle Revive ครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้ครับแล้วก็เป็นทางของ
อืม
Blind ครับในสำหรับ Reduce Equipment หรือว่าช่วง Debuff ครับแล้วก็เป็น Pull Curse แน่นอนครับคุณผู้ชมครับตรงนี้
อ่าถูกต้องครับผมอ่ะมาครับก็ player พร้อมแล้วครับนักมวยกัปตันอเมริกาพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วนี่ยัง
มา
นักมวยกัปตันอเมริกาก็พร้อมแล้วนักพากย์พร้อมไหมฮะภาพ
ศึกชิง TikTok
พร้อมอยู่
จับที่
ชิง
แล้ว
เชิร์ก
เลยเหรอ
เชิร์กเซิร์กรามาดันอะ
อืม
รามาดันถูกไหมรามาดันซี
รอมาดันนะ
เอส รามาดัน ซี เอช ซี เอ็น ครับตรงนี้ฮะมาครับ
ไปครับศึกนี้จะเป็นของใครใครจะเป็นใหญ่ในที่แห่งนี้ เจเค
ถูกต้องครับ
หรือเอ็มเค
เอ็ม เคเค
เค
มังกี้คิงครับผม
เอออ้าว เค ลงท้ายเหมือนกันพี่โกพูดแล้วทีนี้
มาครับ เจ เอ เค เอ็ม เคเค
เอ็ม เคเคฮิโรชิ
ครับออกมาครับคุณผู้ชมฮะ และฟีดแรกจะตกไปทางฝั่งของใครและแถบออกมาอย่างนี้เหมือนจะเป็นของทางมังกี้คิงครับเปิดขึ้นนำมาก่อนครับสองต่อสองคุณผู้ชมฮะอันนี้เทรดกันไปแล้วคุณผู้ชมฮะ
อุ้ย เอา พี่ฤทธิ์เคยบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอมีดอย่าแทง
ยังไงครับ เอ็ม เค เค ขึ้นนำมาอย่างต่อเนื่องเป็นสี่ต่อห้าห้าต่อห้าเท่ากันแต่ทางฝั่งทางฝั่งผู้เล่นของทาง
โอ้โหอะไรวะโดนตามมาแล้ว
เอ็มเค
ใกล้เคียงนะ
เค เหลือเพียงสิบสามผู้เล่นครับทางฝั่ง
โอ้ย มันแหลกจังวะ
เจ เค มีสิบสี่ดูยาก โอ้โห
เบอร์ฮะเบอร์เบอร์นิดนึงนะ
ครับโอ้โหครับ
อ้าว
อ๋อ
ยังไงก็รอดูภาพรวมคุณผู้ชมฮะตรงนี้ เอ็ม เค เค ก็ตีไปแล้วเก้าครับคุณผู้ชมฮะและแปดเจ็ดโอ้โห
โอ้โห ยาก แม่งมาอย่างไวเลย
โอ้ย
เหลือใครครับ เอ็ม เค เค
แม่งกลับอย่างไวเลย
อ่ายังไงครับ
สิบเจ็ดสิบสิบเจ็ดเก้า
และแปดเจ็ดโอ้โหเหลือใคร
โอ้ย
ช่องพี่ตีแม่งมันจัด
ครับเอ็ม เค เค
เฮ้ยสิบสองสิบได้ไงสิบสองสิบได้ไงเฮ้ย
อ่ายังไงครับเหลือใครไม่รู้แต่แฟรงค์ตรงนี้เนี่ยเพื่อนมาชุบก่อนแล้วยังไง
เฮ้ยสิบสองสิบ
เฮ้ย
ชุบรำเฮ้ย
เอ็ดได้ไง เฮ้ย
มังกี้คิงสิบเอ็ดครับจากนั้นคาสิบสี่ครับผู้ชมเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอามึงโดน
สิบห้าสิบ
ไม่หาย
อีโมแล้ว
สอง
มาเอ้าเราเรียบร้อยครับ
ไงเนี่ย
ดีดี
แฟรงค์ครับอนิเมะปิดไป
ดีโอ้ไอ้
เออสวย
แล้วยังไงอยู่ไหมโอ้โหพยายามดึงกลับมาครับแต่โดนฟาเตสเก็บไปก่อนยังไงครับเรามาชุบที่โลกแบบนี้ก็เสร็จจากนั้นคาเสียแบบนี้สิบห้า
แป้ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสิบสี่สิบเอ็ด สิบห้าสิบสอง
เฮ้ย
สิบ
ต่อสิบ
โอ้โห
เจ็ดสิบ
สามเฮ้ย
ยากแล้ว
สอง
เดี๋ยวก่อน
สิบแปดสิบเอ็ด
คิวมันเท่ากันว่ะยี่สิบสามต่อสิบหกแล้วเอ้า
สิบเก้าสิบ
ยังไงครับผู้ชม
ต้องบอกว่าทางทางทางฝั่งของจันทร์อังคาร
<chuckles>
สิบแปดสิบเอ็ด
ก็เริ่มฉีกทิ้งห่างนะ
แข็งจัดเลย
สิบแปด
คุณผู้ชมฮะ
เฮีย
สิบ
ต้องบอกว่ามาดูที่ buff ของทางฝั่งของแฟรงค์ริโอพาร์ครับเหมือนจะมีทาง
สิบเจ็ดเก้า สิบหกเก้า ลดไปหก
โดนกดทางนาโนดาเมจ
สิบหกสิบหก
เจเคไหวแล้ว
มาคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่า
สิบหก
debuff มาแล้วกดนาโนดาเมจสวนมาทำให้เพิ่ม
สิบหก
buff มาเท่ากับว่าเท่าทุนคุณผู้ชมฮะแล้วก็โดนทางเอ่อไอเบรกครับจะไม่ไม่เห็นเลือดลอยแล้วแต่เป็นโกไปได้แล้วแป๊บเดียวปิดเกมจบไปทางฝั่งของจันทร์อังคารขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ไปก่อนคุณผู้ชมิฮะโอ
สิบหกสิบ สิบหกสามแล้วเป็นทางฝั่งของ J A K มาด มาดิ
้
เอาแล้วยังไงครับราวที่
เฮีย
เอาเรื่องฮะเอาเรื่องฮะ
สอง
มาด
นะอย่าเพิ่งดีใจเกินเกินไป
ิ นิ่งนิ่ง
นะครับผมเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วเมื่อกี้นี่ผมเห็นนะมังกี้คิงนี่กลับมาอยู่นะ
ทำดีทำดีทำดี อย่ามงอย่ามง อย่ามงอย่ามง
นะครับในช่วงของกลางไฟนะ
ใช่ครับผมต้องบอกว่า
แม่งโหด
กลับมาอยู่ฮะแต่ตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับว่า เจ เค ครับผมยุคเนี่ยครับกำแพงครับคุณผู้ชมฮะเออ
อืม
ต้องมีปีนข้ามไปอะคุณผู้ชมฮะ
ครับไม่ใช่ว่า
มันไม่ได้ผ่าน
มามามา
จะข้ามง่ายๆ
ง่ายๆนะเออ
อ้าว
แบบแรกมาก่อน
ยังไงชั่วโมงนี้ครับผมผู้ชมครับราวที่สองในแมปที่หนึ่งครับผมจะเริ่ม
แบบแรกมาก่อน สร้างความกดดันก่อนแมตช์แรกมา สร้างความกดแรกมา
ต้องพูด
ภายในห้าวินาทีสุดท้ายครับ
เจ เค
ต้องพูดอย่างนี้นะน้องว่าว่า
พี่
เจ เคซ้อมมาเยอะจริงอย่าง
พี่เต๋าเขา stream ปะ
ที่แบบว่าไปเคยสืบหาข้อมูลมานะบอกนะซ้อมมาเยอะ
เอ็ม เค เค มา มามามา
อืม
จริงครับถ้าใครซ้อมน้อยกว่าก็อาจจะยังนะ
อยากจะยังนะ
ครับตรงนี้ฮะ อาจจะยังนะครับตรงนี้มาไงครับโอ้โหฟีดแรกเปิดมาเป็นเจเคก่อนครับผู้เล่นทางฝั่งไมคิงเหลือเพียงสิบเจ็ดผู้เล่นนะผู้ชมฮะแล้วเจเคชุบกันอย่างไวเลยครับผมเอาไงฮะตรงนี้ไฟกลาง
เออ สิบเก้าสิบแปดสิบเก้าสิบเจ็ด สิบเก้าสิบเจ็ด สิบเจ็ดสิบหก สิบ สิบเจ็ดเฮ้ยสิบเจ็ดสิบสามมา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 
โอละไม้ตรงนี้เริ่มลงแล้วทางฝั่งเจเคแล้วตรงนี้มังกี้คิง triple kill double kill
สิบเจ็ดสิบสาม
เยอะว่ะ
มาจากฝั่งฝั่งของใครครับ
สิบหกสิบสองสิบเจ็ด
จาขอบเซ
ออก
สิบเอ็ด
เว่นเดย์ทรีคุณผู้ชมฮะแล้ว
ตีเพื่อนตัวเองอีกมึง
triple kill เหมือนตีเพื่อนไปทางฝั่งของทางจาขอบคุณผู้ชมแล้วไงครับวัดกับทางมา
สิบเจ็ดสิบเอ็ดสิบหกเก้า
มาโค
สิบสี่แปด
โคครับตรงนี้ครับแม็ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสิบสามสิบเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม็กโคมาโคมาโคครับมาโคขอไปครับอ่ะมาโคคุณผู้ชมฮะแล้วไงครับภาพมาที่โมเวชั่น
สิบห้าเก้าดีดี ดีดี
โดนหลังอีกอะ
สวยงามจากทางฝั่งของมาโคอีกคิวคุณผู้ชมฮะ
สิบหกห้าสิบ
โหยากอะไรอย่างงี้
แล้วไงครับตรงนี้จา
หกห้า
โอ้โห
ขอบหรือว่าเจขอบโดนที่โมเวชั่นอีกครั้งจากเนิร์ดครับโอ้ย
โอ้โห กะจะตีสวนครับผมแต่ว่าโดนสวนซะเองครับยังไง
สิบสี่หก สิบสี่หก
โอ
ฮะห้าคนสุดท้าย
เจ้าของมันตายแล้วเจ้าของมันตายแล้ว
สี่คนสุดท้ายของมังกี้คิงครับยังไงจันทร์อังคารนี่ยืนกันสิบบวกบวกบวกเลยครับตอนนี้ครับแต่ฟาเตสก็ยัง on fire อยู่นี่ครับตีดึงกลับมาได้มาอยู่
ไม่เห็นภาพเลย
headshot หนึ่ง headshot มาโครโอ้โหดีครับได้ไปครับ double kill
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สิบต่อสี่
มันเป็นมันเป็นช็อตไหลอะ
ภาพมาตรงที่
สิบเอ็ดต่อสาม
มันตีฟรีอยู่แล้ว
ซ้ายมือครับครับเป็นอเล็กซ์แฮกคอครับผมแฮกซอเจอกับนมสดออลิเฟิร์สไล่ทุบมายังไงได้ไหมมัวปิดบางเกินไปหรือเปล่าฟาเตสยังไงเอาตี
สองสี่ สิบสี่สี่ เฮ้ย
อุ้ย
ได้ไปอีกหนึ่งครับผมเก็บหก
ดีดี
kill เก็บสี่ไปแล้วไม่รอช้าชุบต่อแล้วยังไงอาเธอร์
เจเค เฮ้ย
ดึงกลับมาโอ้ยเก็บไปอัตตา
โอ้โหย เอาต้าคิวครับ
ช็อต
คิว
นี้ฮะ
ไหลช็อตไหลอันนี้
และไงใครจะดับความร้อน
โอ้ย
เฉย
แรงของทางฟาเต้ได้คุณผู้ชมฮะตรงนี้ยังไม่มีใครดับได้ครับตรงนี้ไลโอเนลมา
เอ อ
เรียบร้อย
มาด
แล้วเรียบิร้อยแล้วครับไลโอเนล
มึงมา
ดับความร้อนแรงของทางฟาเต้และทางฝั่งผู้เล่นของ
ๆเจเคถ้าเล่นแบบนี้สูสีกันแล้วใช่เหรอครับ
ตอนนี้เหลือเพียงสี่ผู้เล่นนะครับน้องว่าวฮะ
ไม่น่าใช่นะครับ
โอ้โหต้องบอกพี่
อืม
และ
โอ้
เซิร์ชบอกว่าถ้าซ้อมมาน้อยก็อาจจะยัง
แต้มแรก แต้มแรก
เจ เค
นะ
การันตี
แข็งจริง
เอ็ม เค เค
ไม่แพ้แล้ว
ผมพูดเลย
เออแต่ว่าเกมมันยังไม่จบครับ
การันตีไม่แพ้แล้ว
เอ็ม เคบอกเออถ้ายังไม่จบก็ยังรอดูแมตช์ที่สองครับน้องว่าวครับ
ตกเป็นของ ตกเป็นของอะไร
ครับ
J
ผม
โอเคครับผมถ้าตรงนี้
A to the K
โรงงานน้ำมันไม่มีปัญหาตรงไหนครับชัยชนะได้แก่ทีม
บึ้ม
เจ
เจ
เอ
เอ
เค
เค
มาดิ
ไปครับผมมานำมาก่อนนะครับหนึ่งแมตช์ครับผมเท่ากับว่าเขากำแต้มมารอแล้วนะเหลืออีกบินเดียวเท่านั้นเองครับที่เขาจะต้องเก็บชัยไปถ้าเขาสามารถเก็บได้บอกเลยสามแต้มยาวๆนะครับผมมาดู
มา เฮีย
เอ็ม วี พีครับเป็นสุพัฒน์ครับผมคิวสิบเอ็ดเดสสองครับอันดับ
เจเคมันเข้าอยู่แล้วอะรอบเนี้ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย
ต่อไปครับผมของมังกี้คิงครับเป็นเบิร์ดเดย์ครับผมสิบเอ็ดตายสี่อุ้ย
โอ้โหคนดูพี่ติรันจัด
สองนาที
เอ็ม วี พีไม่ห่าง
สองนาทีสองนาที
ไม่ห่างครับ อาจจะแบบว่าวัดกันที่ reset หรือจังหวะ
สองนาทีนี้ มา
รูปเกมเท่านั้นนะว่าวอันนี้พูดจริงนะ
หมื่นคน
อืม
เชียร์ เจเค
บอกว่า
พิมพ์ เจเค เชียร์ พี เค พิมพ์เค
เรื่องพี
เค
เค อาจจะสูสีอันนี้พูดจริงนะ
มา มา
ไอ้พักอะไร
ผม
ลุย
สูสีสูสีแน่นอน
ช่อง
แต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าอาจจะมีเรื่องแผนที่ทางธนาคารหรือว่าไม่ว่าจะเป็นดาร์เป็นพิกการจะส่งจังหวะผู้เล่นเข้าออกซ้ายขวา
ลุย
หรือว่าคนไหนชุบคนไหนเล่น ผมว่าทุกส่วนของการของการ
เว้ย
สำคัญหมดนะ
แข่งหรือว่า gameplay ในแต่ละส่วนมีผลต่อการแข่งขันหมดครับน้องว่าวครับอันนี้ฮะ
พูดแบบไม่อวยเราแข่งกันนิดนึงใช่เหรอครับ พี่ว่าไม่ใช่นะครับ
ครับผมอ่ะโอเคครับคุณผู้ชมครับก็
ไม่น่าใช่นะครับ
ใกล้จะหมดเวลาลงกันไปแล้วนะครับผมคู่สุดท้ายแมปที่สอง
ไม่น่าใช่พี่ว่าไม่น่าใช่
แมตช์สุดท้าย
แมปอะไรครับ
แมตช์สุดท้ายสามแต้มขอสามแต้ม
และ
ขอแบบโล่งๆได้ปะ
win แรกมาจบเลย
และ
win แรกได้จบเลย
และ และ
โอ้ยหน้าคุก
โอ้ยเชี่ย
หน้า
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 คุก
คุกด้วย
คุก
เอาแล
มาครับ
หน้าคุกด้วย
้ว
หน้าคุกครับน้องว่าวครับโอ้มา
หน้าคุกด้วย
รอบนี้โล่งมาก
แล้วฮะ
มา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 
โล่งมาก
โล่งๆครับตรงนี้จะเล่นยังไงต้องบอกว่า
มามามา มาตบมือ
ที่ชุบมันมีน้อยเหลือเกินครับถ้าไม่ชุบเนินเขาทางซ้ายก็ต้องชุบตีนเขาทางขวาหรือจะเป็นเกาะตรงกลางเท่านั้นคุณผู้ชมฮะไฟตรงวัด skill play วัด
เจเค เอ็มเคเค เจเค
fight กันไปเลยคุณผู้ชมฮะมา
เอ็ม
ครับผม
ครับ
เคเค
มายังไงครับศึกนี้ครับให้เป็นศึกสุดท้ายครับผมศึกเกียรติเพชรครับของ เจ เค ถ้าได้หนึ่งแต้มนะครับผมเท่ากับเขาชนะ
แบนหมอ
แอช
ทันทีครับ
การันตีสามแต้มครับ
อ่ะ
พัง
น้องว่าวฮะแต่ถ้า
หูฟังพังละ
map แรกตกไปทางฝั่งของ
ยังไง
เอ็ม เค เค บอกเลยนะครับว่าแรงกดดันก็จะตกไปอยู่ทางฝั่งของทาง
แอช
เจ เคทันที
เจเคเหมือน
แอช
ครับผู้ชมครับถูกต้องครับ
กัน
อืม
อืมก็ไอเทมที่แบนไปครับผมผู้ชมครับเป็นสองไอเทมครับก็คือบลัดซิลฮะกับไอเทมไบร
หนุนโดเนทมาสิบบาท ดอกจัน
นะครับผมบลัดซิลก็
อืม
ดอกจันดอกจัน
เฮ้ยโด
เลือดนี่
ว่ายหลัก
เนททำไมวะ
ไม่มีแล้วนะ
สลัดแบบ
นะครับผมปั๊มมา
ถูกต้องครับไม่มี
พอดี
ครึ่งเดียว
ไม่มีเลือดครึ่งแล้วอ่าไม่มีแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
ดอกจันดอกจัน
เต็มเลย
ก็บอกว่าปกติ
ดอกจันแบนคนรำไม่ทันครับ
สมมุติเอ่อเลือดเกาะต้องปั๊ม
ไม่เป็นไรครับใส่เลย
พี่แชทเครื่องหมาย
ทีเดียวเต็มอาจจะ
ใส่เลย
สี่เหลี่ยม
เหลืออย่างละครึ่งหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะอ่า
สงสารดาบหน่อยครับพี่แชท
อืม อ้าว
ไม่ต้อง
สงสารด่า
ยังไงครับตอนนี้พี่ตีเหงื่อตกแล้วครับผมนี่คือแมป
ไม่ต้องสงสาร ไป
ผมผ่านแต่เจเคกันคิดอะไร
ตัดสินครับราวสุดท้าย
ลุย
เยอะใช่ปะ
ครับถ้าราวนี้ เจ เค ชนะเท่ากับสามแต้มไปเลยแต่ถ้า เจ เค แพ้ ยังต้องหนักใจอยู่นะครับผมอาจจะต้องแบ่งแต้มให้กับมังกี้คิงครับเราเปิดไฟมาแล้วครับผมผู้ชมเปิดมาตั้งแต่เวนัมไบรครับเลือดนี่มันจะไหลซิบๆเลยเบิร์ดเดย์
ไม่แพ้ ไม่มีแพ้ ปะทะแล้วสามสองหนึ่ง
อืม
มาลงตรงมาตรงนี้ครับอ่ะมีภูเคิร์ดด้วยครับผู้ชม
โอ้โหแล้วเหลือแต่อะไรครับเนี่ยไม้ก็หายครับระเบิด
ไม้หาย
ไม้หายไปแล้วฮะตรงนี้
เดย์ตัวเล่นไม้หรือว่า
เล่นไม้หายแล้ว
นักกีฬาเล่นไม้เท่านี้ทำไงครับอ๋อต่อยต่อยไปก่อนนะผู้ชมฮะ
เฮ้ยเขาไม่แบนด้วยเหรอวะเจเคอะ
เบิร์ดเดย์บอกขอหนึ่งนาทีครับเดี๋ยวผมขอควักไม้ออกมาแล้วนี้เกมยังคงสูสีอยู่ต้องพยายามยื้อชีวิตให้มากสุดกับเบิร์ดเดย์ผู้ชมฮะ
ยี่สิบเก้า ต่อยไป เวทเวทปาร์คเติร์กต่อยหมดต่อยหมดต่อยไป
และยังไงครับเหมือนจะกดมาได้ดีครับทางฝั่งของทาง
ต่อยไปต่อยไปเวทสุพัฒน์
เอ่อ เจเค
ออนต่อยไปออนต่อยไป
หรือว่าจันทคารนะผู้ชมฮะและยังไงครับเบิร์ดเดย์ไม่มีไม้ครับต้องบอกว่าอ๋อ
อืม
เดวิลต่อย
เล่นเก่งใช่ไหมเออ
เดวิลซัดไป
อืมเก่งมากใช่
โอ้โหเล่น
เฮ้ยสิบเจ็ดสิบ
ไหมอ่ะ
ไม้เก่ง
เก้า
ไม่ต้องเล่นเลย
ใช่ไหมเออไม่ต้องเล่น
สิบเจ็ดสิบเก้าเฮ้ย
คนนำนะคนนำนะ
เลยแล้วกันตรงนี้ฮะมาครับผู้ชมฮะแล้วต้องบอกไม้
เฮ้ยกลับมากลับมามันไม่มีอะไรเลยสิบเจ็ดสิบ
เออ
ก็ไม่มีโดน
คนนำ
เก้า
กดทาง nano damage ลด
อุ้มศพหน่อยอุ้มศพอุ้มศพ
ทาง damage มีครับผู้ชมฮะแล้วยังไงครับใคร
อุ้ย
โอ้มันเอาไม้
ไปไหนนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยแม็กเลียวผ่าน
ไป
โอ้โห
เอาศพทิ้งว่ะแม็ก
เตะ
แล้วพาเตสครับเมื่อ
เลียวผ่านเอาศพไปทิ้งว่ะ
โอ้โห
กี้เอาใครไปแม็กเลียวผ่านหรือเปล่าครับเมื่อกี้ฮะ
เฮ้ย เฮ้ยแม็กเลียวผ่านเอาศพไป
<laughs> ลุงแม็ก
เฮ้ยคนผ่าน
ทิ้งไอ้เฮียหนองฟ น
โดนไม่ห่างว่ะ
หนองฟาน กูเห็นหนอง
สิบ
ไม้ป่ะน่ะฟาเตสอ่ะฝา
ฟาน
ใช่ครับคุณผู้ชมฮะยังไม่มีไม้ไม่มีไม้ครับว่าวใกล้แล้วฮะตอนนี้อ่ะ
ไม้นะกูบอกเลยซวยนะ
อืม
ฟาเตสอะไม้ป่ะ
เหมือนจะเริ่มรู้ตัวเองแล้วว่าใกล้จะได้ใกล้จะมีไม้แล้วครับตรงนี้แล้วแถบออก
จะมีไม้ละ
ยังไง
มาไหมครับเบิร์ดเดย์
ไม้ก็จะมา
ลง
ไม้ก็
ปั๊บ
ไม้ไหม
จะมา
มารอไม้ไหมแล้วควักอาวุธได้
ไม้ก็จะมา
ยังไง
ยังแล้วมาแล้วรู้หรือยังครับว่าควักเอ้ยมีไม้ได้
มาแล้ว
มา
แล้วนะครับเอาเพื่อนบอกเอ้
หลังเกมนี้
สิบเก้าสิบหก
ยเอาได้ไม้ได้แล้วเอา
โอ้โห
แต้มเดียวแต้มเดียว
หลับมาตรงนี้ยังไม่
โอ้โห
สามแต้มเลยขอแค่แต้มเดียวสามแต้มเลย
หลับครับ แล้วภาพตัดที่เบบี้
มา
ไหล
คุณผู้ชม
แปด
ไอ้เหี้ยไหลเป็น
ฮะแล้วนี้
สิบสี่
น้ำเลย
ได้ไม้ปุ๊บเบิร์ดเดย์อัพตัวก่อนหนึ่งครับ
หก มา มา
double kill
โอ้โหเอา
แล้วไงเบิร์ดเดย์วันนี้โอ้โหทนพิษบาดแผลไม่ไหวคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าเลือดมันขึ้นไม่ทัน
สิบเอ็ดหก
ลุ้น
สิบเอ็ด
จริงๆเนี่ยเพิ่งกด
ยากชิบหายเลย
ห้า
โซลิเปอร์มาด้วยครับผู้ชมฮะ
มา
โอ้โห
ครับผม
ไม่ไหว
สิบสี่ห้า
อ่ะโอ
ไม่ไหว
สิบห้า
เคครับคุณครับทางด้าน
เลย
ห้า
ของจันทร์อังคารสกอร์
สิบห้าสี่
มาถึงไม้ก็ไม้ก็โดนลุงแม็กหามออกไปละ
มาใส่แล้วครับผมยี่สิบเอ็ดกับสิบสองครับเลขมันสลับหน้าหลังกันเว็บไล่ตามมาโอ้โหนี่ตัวสำคัญครับแล้วเหลือสองสุดท้ายบางกี้คิงเท่ากับแบบนี้เป็นสรุป
สิบห้าสอง
สามแต้ม
ผลได้เลย
ถูกต้องครับสามแต้มในวันนี้ระหว่างคู่ของ เจ เค และมังกี้คิงตกไปในฝั่งของเช
เป็นของทีม
ม
J A
เอ
ชูดเก
เอ
เข้ารอบไปเฮีย
โอ้สามแต้มครับผมไปแล้วฮะสามศูนย์คูณสวัสดิ์ครับ
เจอกันรอบน็อกเอาท์ทุกคนเจอกันรอบน็อกเอาท์เว้ย
แน่นอนคุณผู้ชมฮะต้องมาดูว่าจะ clean sheet หรือเปล่าแค่นั้นเองคุณผู้ชมฮะ
เอาเรื่องว่ะเฮีย กู
เจอ
อย่าง
ดูกู
กันรอบ
ที่บอกครับ
กูดู
น็อกเอาท์ไอ้
ว่าสาม
พี่ตีแล้ว
เฮีย
แต้มสำคัญไหมสำคัญครับ
กูรู้สึกแบบ เรียก
เข้า
น้องว่าว
ว่าอะไรอะ
รอบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ส่วนที่สำคัญ
อยากเออ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
กว่าสำหรับการขึ้นเป็นหัวตารางคือการได้ clean sheet ครับน้องว่าวฮะ
มีไฟอะดูแล้วรู้สึกมีไฟอยู่นะ แต่ทีม
ต้อง
ไม่ใช่
แม่งไม่
ครับผม
คลีนไม่ใช่ครีม
อำนวยว่ะ
ไม่ใช่ครีมอะไรนะนะ
ชีสหรือไม่ใช่แยมชีสหรือว่าไม่ใช่ขอบชีสนะครับ
อ่าคลี น
clean sheet ก็คือเล่นด้วยการด้วยการเขาเรียกว่าไรเล่นด้วยการไม่แพ้เลยไร้พ่ายด้วยครับผู้ชมฮะ
เล่นด้วย
โอ้โห
ครับผมโอ้โหเนี่ยฮะจบเกมไปแล้ว
อืม
เฮียโอ้โห
ครับผู้ชมครับสำหรับเราที่หนึ่งครับก็เป็น
ครับผม
เจ เค นะวิกตอรี่ไป
ครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหเข้มข้นมันหยดติ่งคุณผู้ชมฮะ
นะครับ
ใครยังไม่กด
อ่า
J A K
ติดตาม
L
อย่าเพิ่งพิมพ์มันพิมพ์ไม่
มันหยดติ่งคุณ
K Triple S
ได้กดติดตามก่อนครับ
ผู้ชมโอ้โห
ครับอ่ะก็ ก็ถือว่าต้องเล่นให้จบนะพี่โกนะครับผมน้ำใจนักกีฬาครับผมแล้วก็เกมนี่มันมีทั้งหมดด้วยกันอยู่สี่ราวด้วยกันเพราะฉะนั้นแล้วมังคีคิงครับก็
ครับ อืม
ต้องเอาฮะ
ต้องกดติดตามก่อนถึงจะพิมพ์ได้ถึงจะฝัดได้กดก่อน
อย่างน้อยก็ได้สักหนึ่งไฟล์ละกันนะมา นะเพราะว่าตอนนี้นี่มังคีคิงนี่คือต้องตัดเลยนะทางด้านของการชนะเก็บสามแต้มนะครับผมหรือว่าเก็บหนึ่งแต้มไปนะครับตอนนี้ก็คือมีอยู่ทางเดียวครับคือเขาจะชนะไฟได้ไหมแค่นั้นเลย
เออ เป็นเปล่าเป็นเปล่า DMH เหรอ DMH โห รอ
นะครับผมส่วนจันทร์อังคารก็ถือไปเรียบร้อยครับสามแต้มครับวันนี้ฮะ
สามแต้มเก็บสี่ศูนย์ไปเก็บสี่ศูนย์ไปชิวชิว
ลองครับแต่ยังไงครับตรงนี้ต้องมาดูนะครับว่าจะ
ชิวชิว ชิวชิว
สามารถไหมฮะคุณผู้ชมฮะ
ชิวชิว
สามารถพยักอรุณไหม
ที่ จันทร์อังคารจะสามารถ
ชนะชัวร์ ออกเลย
clean sheet หรือว่าเก็บสี่แมตช์เซขออภัยนะสี่แมตช์สองในสองแมตช์ได้เลยหรือเปล่าครับผู้ชมฮะแล้วมาแล้วครับภาพแตกนิดนึงผู้ชมมาขออภัยให้กับทางทีมงานนะครับผม
ไม่เห็นภาพเลย แม่งแข็งจริงไอ้เหี้ย เอ้าเอ้า
โอ้เราเวทไปก่อนแล้วอยู่ๆเวทก็ไปครับบอกครับบอกไม่ทันเลยครับเออ
เอาไปตายหนองฟานดิโหเพื่อนไม่อย่างไวเลย
ปัญหา
โอ้โห
เอ็ม เค เค ไม่ดึงอ่ะ เอ็ม เค เค ไม่ดึงเว้ยเอ็ม
ปัญหาในราวนี้
เค เคทำไมไม่ดึงอ่ะเมื่อกี้
นี่ครับยังไงฮะบูมแฮก
ครับ
เหมือนมึงปล่อยคนที่ฆ่าได้เป็นสิบในไฟอ่ะแบบกลับ
ซอเอายังไงเซมาแล้วแอนิเมชันฟ้าไปครับ
เฮ้ย
มาเล่นอ่ะ
ผมฟ้ามีหลักครับ
มังกี้คิงเป็นศูนย์ศูนย์คืออะไรอ่ะ
ยังไงฮะตรงนี้มาเซิร์ฟครับผมบูมบูทยาวมายังไงกระโดดทันอยู่ครับสำหรับทางด้านของทีมเจ
สิบหกสิบเก้า สิบเจ็ดเก้า สิบแปดสิบเก้า
เคอย่างเฟิร์สครับไล่ปิดตัวชุบได้หรือไม่มาแล้วครับบูมเล็งหาจังหวะมาหาท่าทีมาบูทยาวมาหนึ่งทีเอ้าแทงสั้นมา
ดีดีดี ดีดี สิบเก้าสิบเก้า
ปีศาจ
ยัดกันมายัดกันมาได้ไหมสิบแปดต่อเก้าเฮ้ยสิบแปดต่อยี่สิบขออภัยครับ
มันแบนหมาอยู่
เจ เค ไม่มีใครร่วงเลยครับแต่ว่าคิวของมังคีคิงนี่นำหลาไปก่อนแล้วครับผมหกคิว
ไป โอ้โห คิวเยอะแต่เจเคดึงดึง
น้ำหลาแล้วไงน้ำหงาแล้วไงไม่เกี่ยวคิว
ดึงได้
ไงครับ
มันนับไม่เกี่ยว
ดึงตลอด
โอ้โหดูเซิร์ฟครับเซิร์ฟรามาดันยังไงเซิร์ฟรามาดันกับ
ไม้มารู้เรื่อง
<laughs>
เปาโลโคโดโมะอ้าวยังไงแทงสั้นมาคนละจึกจึกหนึ่ง จึกมาคนละจึก
ฆ่าได้เยอะกว่าแต่ว่าคนแม่งเยอะกว่ามันเป็นที่อะไรวะศพแม่ง
โอ้โหยังยืนกันเสมออยู่ครับ
สิบเก้าสิบเจ็ด
ไม่อยู่ใช่ปะ
นี่เพราะว่าคือไม่ภูมันไม่ได้เล่นไงนะครับผมทั้งสองทีมนะครับผมกลายเป็นอ่ะกลายเป็นทางด้านของ MKK มาแล้ว
ไม้จะมาแล้ว
ไม้มาแล้ว เอ็ม เคเคมาแล้วฮะ
ไม้มาแล้ว ไม้มาแล้วไม้เข้ามาแล้ว
แฝงยังไงครับหาจังหวะช่วงที่เข้ามาไล่ตีเพื่อนไปหรือ
ไม้มายังสิบหกสิบเจ็ด เจเคก็มา
เข้าใจลมณ์ไม่ไม่
เปล่าครับตอนนี้ดู
สิบหกสิบ
เข้าใจอ่ะ
เหมือน
ห้า
score kill feed หรือว่าคนผู้เล่นยังไม่ห่างนะสิบสี่ต่อสิบสี่ครับธนาคาร
สิบห้าสิบสี่สิบสี่ เออแฟงลั่นไป
นำอยู่กว่าหนึ่ง
อุ้ยแต่แฟง
เออ
คน
ครับโอ้โหแต่เมื่อกี้แฟงทำได้ดีนะต้องบอกว่าสวน
สิบสองสิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบสาม
ทางทาง ทาง MKK ไปแต่ว่าเจคอบก็แท็บออกมาแล้วเล่น
สิบสองสิบสาม
play เมื่อกี้ที่ดีมากคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่าตอนนี้ไม้บ้าทางฝั่งของทาง
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบเจ็ด ชุบหน่อยเ
พี่ตั้ม
เจ เค
จเคชุบ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น
หน่อย
วันนี้ขึ้น
สุพัฒน์นะครับ
เจเคชุบ
สี่
ผมหรือว่าจะเป็น
หน่อย
ทุ่มลงกี่โมงครับ
ทาง เอ่อเวทนะครับผมอยู่ตรงไหนฮะคุณผู้ชม
ไม่ใช่ห้าทุ่มอาการ
ครับ
ฮะอ่า
เริ่มออกอยากลงสตรีมไปอ้อนอ้อนนะครับ
อืมอ่ะ ยังไงสิบห้าต่อสิบแปด
เอ้า
พรุ่ง
ครับผม
แชทอ
นี้วัน
เอาคน
ย่านิ่ง
เสาร์ด้วย
นำครับมังกี้
แชทอ
อยู่กับ
คิงคน
ย่านิ่ง
คนดู
นำยังไง
แชทอ
ยาวๆได้ไหม
สองยี่สิบเอ็ดต่อ
ย่านิ่ง
ครับ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสองต่อสิบเจ็ดยังไงสิบห้าต่อสิบสองยี่สิบสี่ต่อสิบแปดยัดมาตรงนี้อ้าวระเบิดวงไฟ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ออ้วนอ้อนอ้อน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไข
สิบสอง
ครับผม
มันตัว
สิบสองเก้าสิบสาม
ไข่
ร้าย
ชิบหายแล้ว
เจียว
ชิบหายแล้ว
นะฮะไข่เจียวนะฮะ
กี้ไข่เจียวเมื่อกี้เมื่อกี้กี่คิวนะว่าเมื่อกี้ดูไม่ทันนะเมื่อกี้เหมือนจะเยอะนะผู้ชมมาไข่เจียวโกการ์เด้นครับตรงนี้ฮะแปลว่าอะไรครับ
ไม่จริงหรอกผมอยู่คนดูก็ไม่อยู่ คนดูรักแต่ในการตีในการอะไร
อืม
ว่าวครับไข่เจียวโกการ์เด้นฮะ
อ่าโกการเด้นโกก็ทองนะการเด้นก็สวนครับสวนทองแล้วเหรอ
เนี่ยโกรที่
เจ็ดต่อสิบห้า
อืม
แปลว่าเจริญเติบโตครับน้องว่าว
ชิบหายแล้ว
อ๋อโกรอ๋อโกร T R O W นึกว่า G O L D
ถูกต้องครับผมแน่
อ่า
โอวากาเดน
ก็เป็นสวนสวนที่เติบโตนะฮะ
มาครับน้องเขา อ่าถูกต้องครับผม
อื
เกมใน
ตรงนี้
ม
Roblox โหคุณ
อืม
อ่ายังไง ครับสิบเก้าคนครับโอ้โหแล้วจันทร์อังคารครับยังไงฮะโอ้ไม่คลีนแล้วเนี่ยจันทร์อังคาร
ไม่ตามเพจเลยว่ะ มี
ไม่เหมือนจะไม่ clean sheet คุณผู้ชมฮะไม่แน่ใจว่าทางฝั่งของ
เก็บมินิไม่ได้นะ
มีแต้มวะไม่ได้มีแต้มดิ
เอ็ม เคเค มันจริงเพิ่งเครื่องติดหรือยังไงฮะแต่ว่า
ไอ้เหี้ย
มันก็สายไปแล้วที่จะแบ่งแต้มในราวนี้เพราะว่าเล่นกันไปสี่ราวถูกไหมคุณผู้ชมฮะแต่กลายเป็นว่ามาได้ในราวสุดท้ายครับผมตรงนี้ก็
ไอ้เหี้ย ล้มมวยไอ้สัตว์ เจเคล้มมวยไอ้เหี้ย
ต้องแสดงความเสียใจให้กับทาง เอ็ม เค เค ด้วยนะครับที่วันนี้ไม่ได้สักแต้มแต่ว่าอย่างที่บอกอย่างน้อยก็ได้มาหนึ่ง
เจเคล้มมวยให้แต้มไอ้สัตว์
หนึ่งราวนะคุณผู้ชมฮะและชัยชนะในแมตช์ที่สองราวสุดท้ายราวที่สองตัวเป็นฝั่งของทีม M
มังอ้าว
อ่ะ M ดีกว่าเอาใหม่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 มาอ่ะ
เค อ้าวเฮ้ยยังไงอ้าวมาใหม่ อ่ะ และ เอาพี่โกเลยอ้าวมาเดี๋ยวผมพูดชื่อย่อให้
ระหว่างพูด อ่ะโอเคครับมา และชัยชนะในแมตช์สุดท้ายนะครับผมราวที่สองตัวเป็นฝั่งของทีม
เซิร์ฟสี่ สี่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 สามสาม
M
ไม้ไม่ลั่นเลย
M
K
K K
K อ้าว เอ็มวี
โอ
พี ครับเป็นเสมอกันนะครับผม
้
ไม่ทันอยู่ดี
ก็เป็นเซิร์ฟครับที่เก็บไปทั้งหมดสี่ kill death หนึ่งนะครับแล้วก็ไข่เจียวเหมือนกันครับผม
สามแต้มเว้ย
ค่าไปทั้งหมดอยู่ที่
สามแต้มเว้ย